แม่งก็เริ่มจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วผมจำไม่ได้ว่าตอนจบเป็นไงนะแต่เหมือนเขาพูดทิ้งท้ายว่า ตัวที่3หรือตัวเนี่ยมันมีอยู่2ตอนคือ1มึงเลือกที่จะเชื่อไอ้2ตัวแรกกับ2คือมึงจะปีนขึ้นไปต่อคือไปเสี่ยงต่อเองเอาเอง คือมันไม่ใช่คนที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์อ่ะแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งมี passion ที่กูแบบกูอยากจะขึ้นไปเอากล้วยนั้นกับ2คือกูหรือเลือกจะเชื่อไอ้2ตัวแรกที่ตัวแรกตัวที่2ไม่ได้โดนแต่เชื่อตัวที่1กับตัวที่1คือมึงโดนเต็มแล้วมึงก็พยายามจะช่วยเพื่อนมึงโดยการไปดึงขาเขาไว้นะ มันก็จะตรงกับ mindset ในโลกเราปัจจุบันนะว่า ไอ้การที่คนคนหนึ่งคนทั่วไปในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะฉุดรั้งคุณไว้หรือพูดว่ามึงจะทำสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ไม่ใช่ไม่ถูก เดี๋ยวเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ มันเคยมีคนก่อนหน้านั้นไปเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาแล้ว แล้วมันก็บอกกันต่อกันมาเป็นทอดๆขึ้นมาครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้คนที่2 3 4รุ่นที่5 6 7เนี่ย มันไม่ได้โดนตัวนั้นมาก่อน แต่เขาถูกล้างสมองมาแล้วถูกปล่อย mindset นั้นมาแล้วว่ามึงอย่าไปทำ นะมันกลายเป็นสิ่งที่ว่าเหมือนเป็นวัฒนธรรมอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่สืบเนื่องอะว่าถ้ามึงทำต้องเกิดเรื่อง ถ้ามึงทำจะไม่คือสิ่งไม่ถูกต้องแล้วก็ตีเป็นกฎไว้ เป็นการขวางทางไม่ให้คุณไปทำสิ่งนั้นนะ ซึ่งปัจจุบันผมเจอเยอะมากนะ ผมเจอจากทั้งส่วนที่เป็น ทางแฟนเพจ ผมก็ถูกโจมตีอยู่นะครับสองคือที่มาผมก็โจมตีผมกันเรื่องนี้นะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อเรื่องอะไรคุณอยากจะทำสิ่งไหนแล้วคุณคิดว่าคุณคิดสองอย่างนะหนึ่งถ้ามันไม่ผิดกฎหมายกับสองคือมันไม่ได้ไปละเมิดสิทธิ์ใคร แล้วถ้าสามคือสิ่งที่คุณทำมันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น คุณทำได้เหรอครับไม่มีใครว่าครับ ไม่มีใครตายหรอครับ ไม่มีใครแบบมาไลฟ์มาสอนมาโค้ชแล้วแบบแม่งวันนี้แม่งมีศพอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เชื่อว่ามันจะมีนะ ถ้าจะมีจริงๆอ่ะคือข่าวรอบเย็นมีทุกวันเลยคุณไปติดตามได้เลยมันต้องมีตายน้อยกว่า1หรือ2คนซึ่งผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นข่าวที่เป็นแง่ลบอ่ะ แล้วมันก็จะดึงพลัง energy คุณลงมา คุณอยากจะไปเสพสิ่งนั้นจริงๆเหรอ หรือคุณอยากจะมาอยู่ในกลุ่มคนที่เป็น energy บวกเหมือนกันแล้วคุณก็ก้าวข้ามผ่านไปในจุดที่ดีกว่า นะครับ ถึงตรงไหนแล้ววะ ถึงตรงที่ไม่ชอบใช่ไหมนะผมก็เล่าไปนะนิทานเรื่องนั้นแหละลิงกับ scientist นักวิทยาศาสตร์แล้วก็เทียบกันก็คือ เขามีเจตนาด้านบวกอยู่ครับว่าถ้ามึงทำเนี่ยมึงอาจจะเกิดเรื่องแบบที่ไอ้ลิงตัวแรกมันขึ้นไปแล้วโดนน้ำอ่ะ นะมันเขามีเจตนาด้านบวกอยู่ นะครับแต่ว่า ความเป็นเจตนาด้านบวกของเขาเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นเพราะมันมีคนในก่อนหน้านั้นเคยบอกต่อกันมาแล้วก็เชื่อตามกันมา แล้วเขาก็ขังตัวมันไว้ในนั้นเชื่อแบบนั้น แล้วสุดท้ายแทนที่เขาจะได้ไอ้ตัวที่สองจะขึ้นไปเอากล้วยเนี่ยแล้วก็ได้ชิมรสหวานของน้ำกล้วยเนี่ยเนื้อกล้วยเนี่ย มันก็เลยไม่ได้ ก็อดตรงนั้นไป นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของใจของคุณนะ คุณต้องเลือกเอานะชีวิตของคนของคุณมีอยู่3ตัวเลือกนะครับ1คือเลือกที่จะอยู่ที่เดิม2คือแย่กว่าเดิม หรือว่า3ครับ3คือคุณเลือกที่ดีกว่าเดิมครับ ช้อยไหนที่ใช่คุณ คุณควรเลือกมาเลยตอนนี้เลยดีกว่า นะครับคุณจะเลือกตอนนี้หรือตอนไหนมันคือเรื่องของคุณ นะแต่ผมเลือกแล้วว่าผมเลือกช้อย3แน่นอนต่อให้มีใครมาด่าว่าผมบอกตรงๆผมไม่สนใจครับ เพราะว่าผมได้รับการปลดล็อกพันธนาการมาหมดแล้วเรื่อง mindset ทั้งหมดทั้งชุดความคิดต่างๆ ไม่มีอะไรมันจริงในโลกนี้หรอกครับ แต่มันมีคนอยู่คนหนึ่งที่เขาพูดมาแล้วผมมีความรู้สึกว่าโหมันโดนมาก เขาบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรจริงหรอกแต่แม่งใช้ประโยชน์ได้ คุณคิดว่าไงกับเกี่ยวกับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้คือลองไปคิดดูนะโอเค ต่อไปนะครับน่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วที่ผมจะบอกนะครับ ก็คือเรื่องของ คนรวยเนี่ย กับคนจน ทุกคนมีไอดอลหมด นะแต่ว่า เวลาคนรวยคนจนดูไอดอลอะดูคุณว่ามันต่างกันไง ครับ คนที่รวยเนี่ย เวลาเขาจะเลือกไอดอลมาคนหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เขาจะดูเนี่ยคือ เขาจะดูเรื่องกลยุทธ์ของคนคนนั้นที่ประสบความสำเร็จเช่นสมมุติ ผมอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องการโค้ช ผมจะไม่ไปมองอาจารย์เพราะว่า เป็นคนเป็นเกย์ เป็นเพศที่สาม เป็นคนแต๋วแต๋วเป็นคนแบบปากจัด แล้วพูดเหี้ย <laughs> อย่างเงี้ย นะครับผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเปลือกนอกที่ คุณไม่ได้อะไรเลยอ่ะ หนึ่งคุณคิดก็ลบไปแล้วแล้วสองพอคุณคิดลบเสร็จมันก็ย้อนกลับมาดูตัวคุณคุณก็ได้ลบกลับไปอีก คุณไม่ได้อะไรเลยจากการที่คุณไปดูไอดอลที่คนบอกและอย่างที่สองคือการถ้าคุณไปย้ำคุณไปบอกว่าไอดอลของคนอื่นไม่ดีด้วยนะมันก็ยิ่งย้ำ ไปมากกว่านั้นว่าคุณยังไม่คู่ควรกับการที่จะมีชีวิตแบบนั้นนะครับ